คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ถูกสร้างมาเพื่อความบันเทิง เนื้อหาบางส่วนถูกเสริมเติมแต่งเพื่อให้มีความสนุกเท่านั้น ตัวเกมนั้นถูกเพิ่ม mod มาเพื่อง่ายต่อการถ่ายทำ ไม่แนะนำให้ลงตามแต่อย่างใด ตัว mod อาจทำให้ไอดีของผู้เล่นนั้นโดนแบน และอาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาความรุนแรงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ในยุคที่โลกกำลังเกิดสงคราม เพื่อแย่งชิงวงแหวนแห่งเอลเดน พลังที่ยิ่งใหญ่ มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก ในฐานะนักรบ พวกเราก็ได้ถูกส่งไปรวบรวมเศษเสี้ยวพลังแห่งวงแหวนเอลเดน ทันทีที่ไปถึงดินแดนมัชฌิมา พวกเราก็ได้ถูกพลังบางอย่างทำให้หลับไป
And one other, whom grace would again bless. A tarnished of no renown. Cross the fog to the lands between. To stand before the Elden Ring. And become the Elden Lord.
เฮ้ย เสียงอะไรวะแถวนี้ เอ้าอย่างเจ้านี่เองมาร้องไห้อะไรใต้ต้นไม้นี่
ข้าโดนปล้น
แล้วเจ้าเป็นใครอ่ะ
ข้าชื่อแมน ข้าเป็นผู้มัวหมอง
แล้วเจ้ามาทำอะไรที่นี่ล่ะ
ข้ามาตามหาแหวนเอลเดน
งั้นเหรองั้นเจ้าก็มากับข้าสิข้าจะพาไปหา
จริงเหรอ
ก็เออสิวะงั้นตามข้ามาข้าจะสอนวิธีการสู้ให้กับเจ้าเอง
โอเค
เห็นหาตรงนู้นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วอ่ะ
ตามมาย่องมาแต่จ้วงข้างหลังเอาทำ
ช่วงเหรออย่างนี้ใช่ไหม
เออ
อือ
นั่นแหละ
อือ
เออสวยสวย
เฮ้ยมันไม่ตาย
อีกรอบอีกรอบสู้กับมัน
เออ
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 เออนั่นแหละตายไหมล่ะทีเนี้ย
ว่าแต่เออเจ้ามีเสื้อให้ข้าไหม ข้าหนาวเหลือเกิน
มี โอเคข้าจะให้ข้าเพิ่งไปปล้นมันมาคือกัน
อ้าวสรุปแล้วเจ้าเป็นโจรเหรอ เจ้าเป็นโจรเหรอเนี่ยหรือยังไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ข้าแค่คนเร่ร่อนแถวนี้เองอะ
อ๋อแล้วเจ้าได้เป็นผู้มัวหมองเหมือนข้าไหมเนี่ย
ไม่ได้เป็น
อ้าวแล้วเจ้าเป็นใครอ่ะ
ข้าเป็นนักรบแต่ข้าโดนปลดแล้ว
อ๋อเจ้าเป็นนักรบของพวกมาเลสินะ
ใช่ ใช่
อืม
มาเอาข้าจะ drop ของให้
ขอบใจเจ้ามาก
ใส่เสื้อผ้าดีๆแก้ผ้าโผล่แล้วน่ะ
เฮ้ย
<laughs>
ข้าดูเป็นไงมั่ง
ก็หล่อเหมือนกันเนี่ยเหมือน
แต่อาวุธข้านี่ไม่มีเลยนะ
นักรบขึ้น ข้ามีดาบให้อยู่เจ้า เจ้าไหม
เอา ตอนนี้ข้าไม่มีอะไรเลยข้าโดนปล้นไปหมดมีแต่กระบองไม้ กระแท่งไฟ
เอาดาบไปไม่รู้ว่าเจ้าใช้ได้หรือเปล่า
โห
ไหนเจ้าลอง
ข้า
เจ้าลองมาสู้กับคนนั้นดิ
คนไหน
ยังไงข้างหน้า
ได้
ไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แต่สเต็ปเจ้านี่เหมือนทหารที่อยู่ในกองทัพมาผ่านที่ผ่านศึกมาโชกโชน
แน่นอน ข้าฝึกมาแล้วปีแต่ข้าโดนปล้นเฉยๆ เป็นไง
หน้าอย่างเจ้านี่ไม่น่าโดนปล้นนะ
เจ้าก็ว่าไปคนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดกันได้ ไอ้กองนี้แหละที่มันปล้นข้า
แล้วทีนี้เอาไงต่อ เอาเลยไหม
จัดการไปเลยไอ้ตัวเนี้ย
ไป ดูข้าเป็นตัวอย่าง
จัดไปลูกพี่ เฮ้ยเฮ้ยเอาวะเอาวะ
อุ้ย
โดนแทง ลูกพี่โดนแทง โอ้
นี่
โอ้โห ท่าเมื่อกี้เห็นนะที่ท่านสอนข้า
นี่
อืม
เออ
ท่านนี่ฝีมือไม่เบา
ธรรมดาข้าเคยอยู่ในกองทัพ
มาเลย
ใช่
ท่านดูกระตุกกระตักนะ
ข้าไม่ค่อยได้คุยกับคนมานานหลายปีแล้ว ที่ข้าอยู่คนเดียว
อ๋อ แล้วทำไมท่านถึงออกประเทศมาล่ะ
ก็ลูกเมียข้าโดนพวกสัตว์ประหลาด จับมา
เจ้าก็เลยมาตามหาที่นี่เหรอ
แต่ข้าก็ไม่รู้ว่า ใช่แต่ข้าก็ว่าไม่รู้ว่าเมียข้าตายหรือยัง
โอเค ข้าก็จะช่วยเจ้าอีกแรง
ได้
เฮ้ย
เอาวันที่แล้วนะนั่งอยู่นะนั่งทำไมอ่ะ
<laughs> นั่งทำไมอะนั่งทำไมเพื่อนเฮ้ย มันเป่าแต่ศึก
หนีดิรออะไรอ่ะ
ท่านมานี่
รอไว้รอไว้ข้าเอง
เอาเลยเอาเลย สองหนึ่ง อืม หลัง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  ท่านไอ
นัวนัวนัว
ตัวนี้เป็นหัวหน้า
หนีก่อน
ข้าว่าไม่ไหวนะ ท่าน
ตัวไหวก็หนี
ท่านมานี่ท่านมานี่ ฮิวฮิวก่อน
อยู่ไม่มีนะ
ท่านฮิว เอาท่านมี ข้าจัดการเอง
แต่ข้าอ้อมหลังให้
อือ อุ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห ท่านอย่า
เกือบตายแล้ว
เดี๋ยวข้าจัดการเอง
นี่ฝีมือใช่ย่อย
อ้ว เออข้าจะตายข้าจะตาย
ข้าดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ไหว
ใจเย็นใจเย็นข้ายังไหวอยู่ ฝีมือข้า ผ่านศึกสงครามมาเยอะอื้อ อื้อ โอ้โอ้ได้ช่วย อาการข้าไม่ค่อยดีแล้ว ท่านช่วยก่อน
เราเอาหลังให้
เอ้ยมันจะ อืม อืม สวยสวยมากท่านสวยมาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ ทหารนายนี้กำลังจะตาย ข้าสัมผัสได้
แต่ถ้าข้าโดนทีเดียวข้าก็ตายกัน
ท่านเอาเลย อุ้ย อุ้ยโอ้หนึ่งสอง อุ้ย
ไหวไหวเจ้าไหว
อุ้ยอีกนิดเดียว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 โอ้โอ้ย
ข้ามีฉากให้
เป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม
เล่นเอาข้าเกือบตาย
ลืมละ แล้วทำไมเจ้าถึงไม่มีเลือด
ข้าใช้หมดแล้ว ดูตัวข้าสิเหมือนจะตายไงไม่รู้
ข้าว่า เรามาปล้นของพวกมันดีกว่า วิ
อุ้ย เดี๋ยวดาบด้วย
ข้าได้ดาบ แต่ข้าใช้ไม่ได้ ข้าต้องมีความแข็งแกร่ง16
ข้าก็ใช้ไม่ได้ แค่ขวานข้าก็สุดยอดแล้ว
ตามเข้ามา ข้าจะพาเจ้าไปปล้นอีกกัน นี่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  มันชอบเก็บไว้ในนี้ อ่าลูกตุ้ม
อุ้ย ลูกตุ้มก็น่าสนใจคือกันนะ
ไหนดูสิ เราไปเคี่ยนมัน แต่ข้าก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี เพราะพลังข้าไม่ถึงความชำนาญ18
ข้าก็ ข้าก็ยังใช้ไม่ได้ ความสำราญยังไม่ถึงคือกัน
ตรงค่ายตรงนั้นอะมีของที่อยู่ใต้ดิน
แต่ดู <laughs> แต่เจ้าดูเลือดข้าสิ จะตายอยู่แล้ว
เอ่อข้าว่ารีเลือดเถอะมานี่
ข้าก็ว่าแล้วแหละ
เจ้าอัพอะไรอะ
ค่าพลังความแข็งแกร่ง
โอเค ครับความแข็งแกร่ง ความศรัทธา
เพราะว่าเราต้อง
ตรงนี้
จัดการที่ตัว
รอมารอมันมา มันเห็นหรือไม่ <laughs> มันเหมือนจะเห็นเอ้ย
เขาว่า เขาว่าไม่น่าเห็น
ข้าว่ามันตาถั่ว
จริง
เพราะว่าต้องเปิดศึกประจันหน้าเลย เฮ้ย
ได้ได้
อื เออ นี่ไง มันชอบเอาของมีค่าไปไว้ในนี้
งั้นเราก็ต้องลงเอา
ไป
ลงไปดู
ข้า
ข้ารู้สึกว่า
เปิดไฟดีกว่า
ข้ารู้สึกว่าตัวข้าจะดูใหญ่ๆนะ
ฮะเจ้าตัวแน่นเหรอ
ใช่
ช่วงนี้เจ้ากินเยอะหรือเปล่าอ่ะ
ข้าอดอยากหลายวันแล้ว
โอ้โหนี่ขนาดอดอยากกันเนี่ยท่านยัง ล่ำขนาดนี้
ข้าเป็นนักรบเนาะ
นักรบ ใช้พลังงานเยอะ
งั้นข้าจะยกข้าจะเปิดเลยนะ
โอเค เฮ้ยอะไรน่ะ ในนี้มีอะไรอ่ะ
หีบสมบัติ จะลองเปิดดูดิ
ได้
อุ้ย
เฮ้ย
เจ้าใช้ได้ไหม
ข้าใช้ไม่ได้ มันต้องเอาไปใส่กับอุปกรณ์
ข้าก็ว่าข้าก็เหมือนกัน
โอเคตอนนี้เราใช้มันไม่ได้แต่ในอนาคตเราจะใช้ได้
ใช่ไป ออกจากที่นี่กันข้ารู้สึกเหมือนมันจะถล่ม
ไป ข้ารู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนก็ถ้าเกิดสนุกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็มีเพื่อนมาจอยในช่องเราด้วยครับชื่ออะไรครับ
อ๋อผมชื่อเอิร์ธครับผม
นี่ก็จะเป็นตัวละครหลักนะครับที่จะมาทำคอนเทนต์ร่วมกับเราในเกม Elden ring แห่งนี้นะครับผม ก็ย้ำอีกครั้งนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่หรือคนที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกผมด้วย2คนในการผจญภัยในโลกแห่งนี้นะครับผมขอบคุณครับ
เยี่ยมเยี่ยม